ทดสอบนะครับ อันนี้จะเป็นเรื่อง ลอกการิทึมนะครับจะอยู่ในบทของ คณิตศาสตร์เพิ่มเติมม.5 นะครับ ข้อนี้จะเป็นข้อ 124 นะครับ โจทย์บอกว่าถ้าเกิด x เป็นจำนวนจริงเนี่ยนะครับ แล้วซึ่งสอดคล้องกับสมการ 2 กำลัง x เท่ากับ 10 ส่วน 3 ลบ 2 กำลังลบ x จงหาค่าของ x ที่ทำให้ข้อนี้เป็นจริงนะครับ แล้วครับถ้าเกิดเจอโจทย์ลักษณะแบบนี้พี่กายขออนุญาตเขียนก่อน 2 กำลัง x เท่ากับ 10 ส่วน 3 นะครับ ลบด้วย 2 กำลังลบ x พี่กายขออนุญาตย้ายลงล่าง นะครับ เพื่อความง่ายพี่กายจะเอา กำหนดให้ a แล้วกัน a เท่ากับ 2 กำลัง x นะครับ เพื่อเปลี่ยนตัวแปรตรงนี้สมัยได้เป็น นะฮะเราก็จะได้ออกมาเป็น a เท่ากับ 10 ส่วน 3 นะครับ ลบ 1 ส่วน a สังเกตว่ามันเป็นเศษส่วนครับพี่กายไม่ชอบให้ตัวแปรอยู่ข้างล่างเอา a คูณตลอดทั้งสมการ พี่กายใช้ 3a เลยแล้วกัน นะฮะ ก็เพราะอะไรครับตรงนี้ก็จะได้ออกมาเป็น 10a ได้ทันทีเพราะ3กับ3ตัดไปใช่ไหมครับถ้าเกิดพี่กายเอา 3a คูณตลอดทั้งสมการนะครับไอ้ฝั่งนี้ก็คือจะเหลือแค่ 3 อย่างเดียวเท่านั้นนะครับจากนั้นหนีไม่พ้นต้องย้ายไปอยู่ฝั่งเดียวกันให้หมด นะครับ ตรงนี้เราจะพบว่าหนีไม่พ้นต้องแยกตัวประกอบนะครับ แยกตัวประกอบนะฮะ พบว่าแยกเป็น2เรฟนะครับ จะได้ 3a กับ a ขึ้นต้นด้วยลบตามด้วยบวก2เรฟนั้นต้องเป็นลบกับลบอยู่แล้วนะครับ อะไรคูณกันได้3รวมกันได้10ครับเพราะฉะนั้นพี่กายจะใช้3ตรงนี้1ตรงนี้นะครับ เพราะ3คูณ3ได้9 1คูณ a ได้ 1a รวมกันได้เป็น 10a พอดีนะครับลบ 10a พอดีนะครับดังนั้นเราจะได้แล้วว่า a ข้อนี้นะครับจะได้เท่ากับ1ส่วน3กับ3แต่ทำไมครับ x ของเราอันนี้คือค่าของ a แต่เราไม่ได้ต้องการ a เราต้องการ x นะครับดังนั้นเราก็จะได้อีกครั้งหนึ่งว่า2กำลัง x เนี่ยเท่ากับ1ส่วน3นะฮะ และอีกอันหนึ่ง2กำลัง x เท่ากับนะฮะ3นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมานั่งไล่แก้สมการอีกทีหนึ่งเราจะแก้ยังไงเนี่ยเมื่อฐานไม่เท่ากันถูกไหมครับหลักการก็คือให้นักเรียนเทคล็อกเข้าไปนะครับทั้งสองฝั่งนะครับก็จะได้ออกมาเป็น x นะครับล็อก2นะฮะ เท่ากับล็อก1ส่วน3หรือล็อก นะฮะ ล็อก1ส่วน3หรือ3กำลังลบ1ก็ได้นะครับ นะเพราะว่า1ส่วน3ย้าย3ขึ้นไปข้างบนดังนั้น x คำตอบแรกจะได้เท่ากับอะไรครับ พี่กายเตะลบ1มาข้างหน้า ล็อก3ส่วนด้วยล็อก2นะครับ อีกคำตอบหนึ่งครับ อีกคำตอบหนึ่งทำลักษณะเช่นเดียวกันเลยนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น take log ไปนะครับเป็น x log 2เท่ากับ log 3นะฮะ ดังนั้น x ก็จะได้ออกมาเท่ากับ ย้าย log 2ไปครับ log 3ส่วนด้วย log 2นั่นเอง นะครับแต่ที่ละครับข้อนี้ตอบ2คำตอบใช่ไหมบอกเลยว่าใครตอบ2คำตอบผิดครับเพราะอะไรครับโจทย์ข้อนี้บอกมาแล้วว่า โจทย์ข้อนี้บอกมาแล้วว่า x เป็นจำนวนจริงบวกเพราะฉะนั้นข้อที่ไม่สามารถไอตัวที่ไม่สามารถเป็นไปได้คือลบ log 3ส่วนด้วย log 2ครับเพราะมันติดลบเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่เอาครับ มันคำตอบที่ได้ก็คือจะได้แค่ log 3ส่วนด้วย log 2ตอบครับข้อนี้ครับ